จ้าลูอิส สตอรี่จ้า มาเก็บหมากแบล็คเบอร์รี่อยู่บ้านเนี่ยพี่น้อง มันสุกล่ะ สุกหลายล่ะพี่น้อง คุณน่ะ ลมแห้ง ลมแห้งพี่น้อง สุกหลายแล้วลูกบักใหญ่มาเลย ลูกบักใหญ่หนึ่งสามลูก เก็บเก็บจากพี่น้อง เก็บใส่กระบอกนี่ อืม อืม เก็บไปปั่นกินก็ได้พี่น้อง โอ้ยหลายหลายหลาย แค่นี้ก็กินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ยต้องค่อยตัด ตัดบ่ให้มันล่ามพี่น้อง หลายหลาย ถ้าสันน่ะล่ามหลายล่าม เบิดเอาโลด ลูกบักใหญ่นึงพี่น้องมึงเด้ นี่มันสุกโดนเหรอ เก็บก่อนฝนสิตกมาใส่พี่น้อง ฝนตกมาใส่มัน นั่น มันสิมาแรงมันสิมาเข่ามาตอม คันมันคันมันอ่านฝนมาตกมาใส่ หมากสุกมันอ่ะ เก็บไปโรยพริกป่นเกลือ น้ำลายฉอ หลายหลายพี่น้อง ตรงข้างบนน่ะสิได้เอื้อมเอาได้พี่น้อง มันสูง ฟังทางปุ่นก็มี หลายหลายเพราะมันสุกแล้วมันเลยกินบ่ทันดอกพี่น้อง เพราะว่ามันสิสุกทุกมือเด้ <laughs> อันนี้มันเน่าพี่น้องว่าเอา ซุมันสุกโดนมันก็ โอ้ยเหี่ยใส่กระป๋องพอดี เดี๋ยวพี่น้อง เก็บแป๊บเดียวก็ได้หลายแล้วพุ่นนะมีแต่ลูกใหญ่ๆแบล็คเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ แต่พอกิ่งนี่ได้เนี่ย กิ่งนี่เบิดแล้วลูกสุกมัน เหลือแต่ลูกแดง เอากิ่งนี่บัดนี้ เอากิ่งนี้จะเอากิ่งนี้ เดี๋ยวมันฝนสิตกมาใส่มันพี่น้อง เดี๋ยวฝนตกนี่สิบ่ได้เก็บกินเด้ อืม บ่ได้ไปตรงป่าป่าทางอ่ะ ทางไปทำงานอ่ะอยู่บ่ไกลจากบ่ทำงานเด้พี่น้องที่ไทยเบิ่ง บ่ได้ไปเอา บ่ได้ไปเบิ่งอีก เอาเฉพาะอยู่ต้นอยู่บ้านนี่แหละ ก็ได้หลายอยู่เด้พอได้กินอยู่ โอ้งาหนึ่งกระดกอยู่เด้พี่น้อง งาหนึ่งกระดกอยู่ มันเป็นมันเป็นมันเป็นพันธุ์แบบอ่า แบบขวนขวนบ่ยาวนะพี่น้อง แบบขวนยาวก็มีได้พี่น้องแบบตรงที่ว่าขวนมันยาวๆห้อยลงเป็นเป็นเป็นพวงพวงอ่ะ อันนี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่งพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะสิเอาถึงพูนบัดนี้ลูกใหญ่ๆอยู่ฝั่งทาง เก็บเก็บพี่น้อง แต่ลูกใหญ่ๆมีแต่ฝักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อ้าวลูกมันสุกเกิน สุกเกินมันก็เละได้พี่น้อง ฟังทางบนตกลงได้เอื้อมเอาได้พี่น้อง ทุ่งหญ้า ฝนจะตกได้อาทิตย์หน้าเขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาบอกว่า โอ้มันเอามาถึงพี่น้องมันต้องเอื้อมได้อันพุ่น เอามาถึงเอามาถึง ต้องใส่มือสองมือพี่น้อง ว่าอันนี้มันถือกล่องไง นั่นน่ะเป็นตะลูกบักใหญ่หนึ่ง เอามาถึง พวกนี้ก็ใหญ่นี่พวก พวกนี้ก็ดกดกพุ่นน่ะ อ่ะ ใส่ละ นี่นี่ไปละ พวกนี้ก็ดกพี่น้อง ลมก็แห้งเอา เอาเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยมาเก็บ แล้วมันหัก <laughs> จองแล้วมันหักหักง่ายง่าย หมากซุ่มมันนี่สุกเบิดละพี่น้องเอ้ย อ่ะ ลมก็แห้ง ฟังเสียงลมไปนำเด้อพี่น้องเด้อเสียงจากธรรมชาติ <laughs> เสียงจากธรรมชาติพี่น้อง เออ แอปเปิลมันได้ต้นนี่ หน่วยน้อยๆดอกพันธุ์น้อยๆแต่ว่ามันมันพี่น้อง มันพันธุ์น้อย แต่มันเป็นหมกม่วงมัน ไปเบิ่งหมกม่วงมันต้นนี่กันนะเอ้ยหมกม่วงว่าซั่นขออภัยพี่น้องหมักแอปเปิล <laughs> โอ้ยเนาะ ออกไปทั่วทิพย์ทั่วแดน โอ้ยต้นนี่ นี่แอปเปิลมันเริ่มสุกแล้วลูกบ่ใหญ่บ่ดกปีนี้ ปีนี้ฮอยแมวได้นี่ลงมา บ่แม่นฮอยคนเก็บเด้คนยังบ่ทันได้เก็บเลยปีนี้ คนยังบ่ทันได้เก็บแมวเก็บก่อนแมวเขามันลงมาหาจอบอัน จอบนกไงพี่น้อง ตกตก ลมกะแห้งเปิ้นกะดก ต้นกะดกอยู่ ฟังทางฝุ่นแห้งดกพี่น้องถ้าเบิ่งฟังทางนี่มันใบไม้มันหลาย ดกหลาย อันฝุ่นก็โซมสุกแล้ว ใต้ล่าง ใต้คลอง พันเขียว ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง อืมเดี๋ยวไปล้างไปล้าง จิ้มเกลือ